ค่ะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ บี เอ็ม บอกว่าถ่ายคลิป บี เอ็ม หน่อย คุยกับ เอฟ ซี เร็ว สวัสดีครับ ไหนสวัสดีหรือยัง
ขอหน่อย
สวัสดีครับ
ขอหน่อย
ไม่ขอไม่ขอ
เ
ไหนบอกว่าสวัสดี เอฟ ซีไง
ออเออหนึ่ง ขอหน่อย
ไม่
ขอหน่อย
ไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องเบ็นกกอกนะ นี่ก็ยายแตงโมนะกับ นี่ยายอุ่น มาวัดกันนะ
โอ้ โห มา
มาตรงนี้เลย
วัดบ่ที่นี่ ก็มาวัดบ่ เออ
ตรงนี้เลยนะคะ
มาวัดบ่
บี เอ็ม แล้วก็ยายยายนะ สวัสดีค่ะ
ยาย ว่า กับทะเลกับก็จะได้
ยายอุ่นมาวัดแต่เช้านะ นั่งรถ
เน่า
ซาเล้งนะ
เราก็จะ ไม่ได้กินน้ำมันก็สิต้นหูกัน ใส่บ่หนัก
นี่นะคะก็พา บี เอ็ม นะมาเอ่อส่งนะคะกับข้าวนะ เราก็มาไหว้พระกันใช่ไหม บี เอ็ม มาเลย ไหว้พระกันนะคะ เอฟ ซี นะคะก็เอ่อวันนี้ก็มา ทำบุญนะคะ เดี๋ยวไหมคะยังลูกไปกลับบ้านกัน เออเดี๋ยวแม่ว่าไปแกะที่บ้านกัน มาเลยไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไป กลับบ้าน
ไถถุง
คะ
เมื่อเห็นไอ้ว่าเขาว่าโอ้ยนะ ก็ไม่เห็นแล้วมันอยู่คนมาวัดเองนั่งแง้มเพิ่นน่ะเดี๋ยว
โจมอะไร
กล้วย
กล้วย โอเค
จ้า เพราะว่าค่อยลงไม่ได้ลุกอันนั้นน่ะมันลึก
ถ้าเจอ โอเค
มือแล้วบ่
อ้าวหิ้วให้ยายด้วยบีเอ็ม
ขอบคุณจ้า นี่หิ้วรู้
หิ้วตะกร้ายายด้วย
หิ้ว
ไปหิ้วตะกร้ายาย โอ
โอ้ย้ได้เนาะ อะไรเนาะโอ้โอ้
เอาเอา
โอ้ยหลวมแห้งบ่
โอ้ โห
โอ้
โอ้โห
หิ้วได้เนาะ
โอ้โห
จะเอาไปของบักลามา
มาทางนี้ มาหาแม่ทางนี้ เออเอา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 พอแล้วครับ วางตรงนี้แล้วครับ อืม เอายายทำไมไม่เอาไม้มาด้วยอ่ะ ยายอุ่นค่ะกับ
วางได้มันฉลาด เออมันฉลาด
บ้าเฮ้ย
ฉลาดกระเบื้อง
แบบนี้และแห่งพลาด
วัวมันฉลาด เอออันนั้น
ยายนั่งเลย
ไปพระหรือว่า เออพระใหญ่เนาะ พระใหญ่คือ เออพระใหญ่ก็มีบอก เออ พระน้อย พระใหญ่พระน้อยไม่ให้ไปถือชาติบ่าวว่า
ส่งยาย หลานยายกับหลาน
เออ พระน้อยพระใหญ่โอ้ย อากาศนะครับ อาขอบใจด้วย อากาศ เนาะ
ไหนแกะไหนมาแม่แกะให้
มากกับพระบอก
กับพระต้องเป็นบ้าเรียนหนังสือเก่งๆ
ยาย
โทษเด้อโทษเด้อเอาเอา
เอา
ไปกลับแล้วนะ
กินเท่านี้
เอาไม่กลับอยู่กับใครอยู่กับป้าหน่อยเหรอ
โอ้ยคนน้อยเอาไม่ได้เด้อ
เอาไม่ได้
สามขาจัง
ไปทำกับข้าวให้พ่อนะ พ่อรอทานข้าวอยู่นะ
ยายก็เอาไม่ได้ ยายก็ดี โอ้ยจะไปเองค่ะ เอา ลูกไฟค่ะนี่ ลูกว่าว่าวัน ลูกไฟค่ะ
โอเคนะคะก็มาก็เอ่อแม่ก็จะ ปูนะคะปูเสือนะคะปูเสือนั่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆท่านนะคะก็ออกมาก็ร่วมมา เอ่อถวาย อาหารเช้า พระคุณเจ้า ฉันเช้านะวันนี้ นี่นะคะก็ วันว่างนะคะก็มีโอกาสก็ สั่งสมบุญนะ ไปนะคะส่วนแอดเวนก็ จะกลับแล้วนะคะกับ บี เอ็ม นะคะก็มาส่งนะคะ
ยาย
กับข้าวนะคะเราก็จะมาส่งอยู่ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ยาย
ตาม
ยา
ศรัทธานะคะ
ยายอุ่นยา
เออ นี่ ไปเอ๊ะ บี เอ็ม กลับแล้วครับ
อันจะเอามาให้ยาย
บี เอ็ม ก็จะมาด้วยนะคะทุกครั้งนะแอดก็ จะพาออกมานะคะเดินเล่นนะบ้างนะคะก็ไม่ค่อยให้เขาได้อยู่บ้านนะคะเราก็จะมาเดินเล่นบ้างมาวัดบ้างนะคะไม่ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะแอดก็จะซื้อเป็นอาหารสดนะคะแล้วก็มาเตรียมนะคะก็คือมาทำที่ที่นี่นะคะก็จะมีแม่ครัวนะคะเพื่อนบริการให้ก็สะดวกดีนะคะเพราะว่าบางทีแอดก็จะเป็นนะคะปลาทูเป็นไก่เป็นหมูเป็นปลาอะไรอย่างงี้นะคะเพื่อนก็ทำเมนูตามชอบได้เลยนะคะก็ถวายพระท่านนะโอเค เบมมาเร็ว กลับแล้วครับไป นะไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับกันแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะรถคู่ใจของแอดนะ เราก็จะนั่งนะคะมอไซค์นะคะมาวัดกันนะ มา ถวายนะคะกับข้าวนะคะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะที่เราอยู่ที่วัดนั่นเองนะคะโอ้โห นี่นะคะต้นนี้ก็จะเป็นนะคะต้นผักหวานนะคะก็ใบเริ่มโตแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าให้ให้เป็นต้นโตเลยนะคะก็คือเลี้ยงใบไปเลยนะคะก็ไม่ไม่เด็ดยอดนะคะวันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะวันนี้ก็มาร่วมบุญกับแม่อุ่นนะแม่อุ่นยายแตงโมนะคะแล้วก็คุณยายกองนะคะก็วันว่างของผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนเนาะนะคะก็พอดีสะดวกนะคะเพราะว่าถ้ามาอยู่ที่นี่นะคะก็สะดวกสบายนะคะเพราะว่าเพื่อนก็มาได้ซาเล้งนะคะนั่งซาเล้งมากับยายแตงโมเนาะวันนี้ก็พอดีนะคะก็สะดวกนะคะมามากันนะ เออประมาณนั้นแหละนะคะก็ ที พี Skin นะคะครีมผิวเซรั่มผิวนะคะเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะคะ ที พี โกโก้ ที พี Coffee นะคะตามต่อด้วยสินค้านะคะชุมชนก็จะเป็นนะคะช่วงนี้นะคะบอกเลยนะคะ ของดีเลยนะ <laughs> สำหรับน้ำผึ้งนะคะผึ้งผานะคะเดือนห้านั่นเองนะคะ เอฟ ซี ก็ท่านใดที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด สวัสดีค่ะ เบมโชว์นะคะสมบัติจากพี่อาชิ
สมบัติจากพี่อาชีให้
ตกทอดมาถึง บี เอ็ม
แม่นายรถไถ
โอ้เห็นไหมครับนี่โอ้ยมีทุก
อ๋อ ดีนะบีเอ็มไม่ซื้อเหมือนอาชี
เฮ้ย
พี่อาชีนี่ว่าไม่ได้ไม่ยอมไม่มาไม่ออกจากร้าน
โอ้โห ได้อันเดิมของพี่ชิด้วยแล้วก็มีซื้อเพิ่มเล็กๆน้อยๆก็ไม่เล็กไม่น้อยแหละก็เยอะเหมือนกัน
กับป้าเตา อ่ะ
ฮะอะไรนะ
เออ เบมโชว์นะคะสมบัติจากพี่อาชิ
สมบัติจากพี่อาชีให้
ตกทอดมาถึง บี เอ็ม
แม่นายรถไถ
โอ้เห็นไหมครับนี่โอ้ยมีทุก
อ๋อ ดีนะบีเอ็มไม่ซื้อเหมือนอาชี
เฮ้ย
พี่อาชีนี่ว่าไม่ได้ไม่ยอมไม่มาไม่ออกจากร้าน
โอ้โห ได้อันเดิมของพี่ชิด้วยแล้วก็มีซื้อเพิ่มเล็กๆน้อยๆก็ไม่เล็กไม่น้อยแหละก็เยอะเหมือนกัน
กับป้าเตา อ่ะ
ฮะ
เออ
อะไรนะ